และสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะคะ ที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับชีวิต เพราะว่าเราได้ครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วย ต่อไปถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะพบครูบาอาจารย์ ท่านจะมาประจำที่นี่นะคะ วันพฤหัสหรือวันศุกร์ ท่านบอกว่าให้เวลาสุภาวดีสามเดือนนะ แสดงว่าภายในสามเดือนนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะแวะเวียนมากราบไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่ามาเสริมดวงเรียนรู้เรื่องของศาสตร์ต่างๆ ซึ่งอาจารย์ท่านก็ถือว่าเป็นบรมครูอยู่แล้ว ก็สามารถมาได้ หรือจะมาพบกับอาจารย์วิโรจน์นะคะ ซึ่งท่านเองก็จะเก่งเรื่องของการลงนะ หรือพิธีการต่างๆในการปลุกเสกนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมี เราก็จะมีตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์กันเลยนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านตรงนี้สำหรับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ผู้ที่มีจิตใจเมตตาที่เข้ามาร่วมในการสร้างบารมีในครั้งนี้ด้วยนะคะ เราจะขอแบ่งปันส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นการช่วยเหลือพัฒนาสังคมนะคะ โดยการทำโครงการหรือรายการที่เรียกว่าปั้นหน้าเปลี่ยนชีวิตเพื่อให้ทุกคนนะคะ เข้ามาสมัครเรายินดีที่จะให้องค์ความรู้ในทุกๆด้านนะคะอาทิเช่นถ้าวันนี้ใครสนใจอยากจะดูแลหน้า อยากให้ใบหน้าของคุณเปลี่ยนนะคะ เมื่อใบหน้าคุณเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนแล้ว คุณมีความสนใจนะคะ ที่อยากจะสร้างอาชีพใหม่ เราสามารถที่จะสอนวิชาชีพให้กับหลาย ๆ ท่าน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และให้โอกาสที่ท่านเหล่านั้นนะคะ จะมีอาชีพที่เรียกว่าอาชีพที่ท่านชอบ อาชีพที่ท่านเลือก ไม่ใช่ว่าวันนี้มาทำหน้ากับเราแล้วจำเป็นหรือไม่ว่าจะต้อง มาเรียนรู้ศาสตร์ปั้นหน้าหรือขายผลิตภัณฑ์แบรนด์ของเสน่ห์มายา อันนี้ไม่ใช่นะคะ เรามีความตั้งใจว่าถ้าวันนี้เราทำให้หน้าคุณสวยให้ชีวิตใหม่แก่คุณนะคะ คุณมีความประสงค์หรือมีความมุ่งหวังอยากจะทำอะไรกับชีวิต เช่นอยากเรียนหนังสืออยากมีการศึกษาที่ดีนะคะ หรือว่าอยากจะมีอาชีพเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้า เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว หรือเจ้าของกิจการเล็กๆตามฝันที่คุณอยากมีหรืออยากทำเรายินดีที่จะสนับสนุนท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมีช่องรายการซึ่งจะปล่อยออกสื่อในเร็วๆนี้นะคะ ก็ขอฝากให้ พี่ๆนะคะ ฝ่ายสื่อมวลชนแล้วก็นักข่าวทุกท่านที่มาร่วมในพิธีมงคลวันนี้นะคะ ช่วยเป็นกระบอกเสียงที่จะแบ่งปันบอกให้กับหลายคนนะคะเขาได้รับรู้ว่าสถาบันเล็กๆแห่งนี้นะคะ มีหัวใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน แล้วก็มีทีมนะคะ หลายท่านที่จะเข้ามาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินนะคะ เพื่อจะให้หลายๆท่านที่เข้ารอบมาแล้วเนี่ยได้มีโอกาสที่ดีมีชีวิตใหม่ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
คือการทำแบบนี้เนี่ยดีใจมากๆ แล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมบุญกับทุกๆคนในณที่นี้ด้วยนะคะหนึ่งแสนบาทเนี่ยออฟรู้สึกคุ้มค่ามากนะคะ ที่ได้มาเจออาจารย์ ได้มาเจอหลาย ๆ อย่าง ได้มาเจอกัลยาณมิตรที่ดีทุกๆคนในงานเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมบุญแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เจ้าของกิจกรรมนี้ก็รู้จักกันมานานแล้วนะฮะแล้วก็ เขาก็เชื่อทางด้านมหาเวทก็เลยให้อาจารย์มาช่วยจัดทำนู่นทำนี่เราก็ทำด้วยความตั้งใจ นะฮะก็ คิดว่าร้านเขาจะต้องน่าจะไปได้ดีเพราะเพราะเขาจะเอามหาเวทผสมกับความสวยงาม ก็น่าเป็นไปได้ครับ วันนี้ เริ่มตั้งแต่ บวงสรวงพระแม่ธรณี แล้วก็พอเบิกเนตร ใช่ไหมฮะแล้วก็ ทุบมะพร้าว ทุบมะพร้าวนี่ก็เป็นพิธีของอินเดีย นะครับเพราะว่าเป็นการ ขอพร เพราะเขาถือว่ามะพร้าวเนี่ย มันเป็นความบริสุทธิ์มีน้ำเหมือนน้ำมนต์น้ำทิพย์อะไรอย่างต่างนั่นแหละครับ แล้วก็เข้ามาในเข้ามาในสถานที่นี้ก็มาทำสะเดาะเคราะห์ แล้วก็ลงหน้าหน้าทอง ครบครบสิ่งที่เขาต้องการวันนี้ หนึ่งก็ได้ความ เต็มใจปิติ แล้วก็ไม่แน่บางคนก็อาจจะได้โชคสิ่งที่ตนปรารถนาที่อธิษฐานจิตขอไว้ก็ขอให้เกิดณเมตตามหานิยม นะครับมนุษย์เราต้องอยู่ด้วย ดินน้ำลมไฟ ก็ขอให้ดินมีความมั่งคั่งขอให้น้ำเกิดณเมตตาขอให้ไฟเกิดจากปัญญาและขอให้ลมมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ครับ